สื่อวอลเลย์บอลต่างประเทศประโคมข่าวว่าการจัดงานวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนั้น สุดยอดมากๆ แม้ว่าจะแข่งขันยังไม่จบก็ตาม แต่ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเทศไทยนั้นมีความพร้อม และมีมาตรฐานระดับสากล รวมไปถึงการเอาใจใส่นักกีฬาทุกชาติ และการต้อนรับจากแฟนๆ อย่างอบอุ่น ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน และสนามในการจัดการแข่งขัน ก็เหมือนกับการแข่งขันโอลิมปิก ประเทศไทยคือที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็ม ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวเทพกีฬา รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นกระแสไว้ที่ช่องนี้ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าครั้งนี้นี่คือการเป็นเจ้าภาพครั้งแรกของไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2025 ก่อนที่จะมีการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ติชม และการตีข่าวของสื่อต่างประเทศ เกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย นี่คือครั้งแรกในการเป็นเจ้าภาพ ชิงแชมป์โลก 2025 เทียบกับประเทศที่เจริญแล้ว ประเทศไทยนั้นดีกว่า ทั้งระบบการจัดงานและกองเชียร์จากประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ประเทศที่เจริญ ยังไม่สามารถทำได้เหมือนกับไทยสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ได้แก่เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น อิตาลี โปแลนด์ ฝรั่งเศส บราซิล สหรัฐอเมริกา และตุรกี ซึ่งเนเธอร์แลนด์ถือว่าเป็นม้ามืดเลยนะครับ เขี่ยเซอร์เบียตกรอบไป และมีสื่อใหญ่ ๆ หลายสื่อนะครับ ได้มีการประโคมข่าว เขียนข่าวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาหรือฝรั่งเศสเนี่ยก็พูดแบบตรงๆนะครับว่า ผู้เล่นจากหลายๆประเทศทั่วโลกได้มีการแชร์โพสต์ เชิงบวกเกี่ยวกับการต้อนรับและการจัดงานของประเทศไทย และสามารถสร้างมูลค่าทางการโปรโมทด้านของการท่องเที่ยวได้อย่างวงกว้าง บวกกับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของไทยทั้งในเรื่องของความอบอุ่นของคนไทย และการจัดงานที่ยอดเยี่ยม และทาง AVC ของฝ่ายบริหาร FIVB นะครับได้มีการชื่นชมทั้งเรื่องของสถานที่จัดการแข่งขัน การบริการที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนกิจกรรมแนวคิดในการจัดงาน เราก็จะสังเกตเห็นนะครับนักกีฬาผู้เล่นในแต่ละชาติเนี่ยต่างก็ได้โพสต์อัพ story หรือได้โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเดินทางมาร่วมกิจกรรมแข่งขันในประเทศไทยในครั้งนี้ โดยรวมแล้วก็จะบอกว่าประทับใจในเรื่องของการต้อนรับจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมาก เพราะที่นั่นคึกคักและเป็นมิตรที่ดี และมีมาตรฐานในการจัดงาน บรรยากาศเหมือนกับงานใหญ่ระดับโอลิมปิก ทั้งไฟแสงสีเสียง และการถ่ายทอดสดที่มีคุณภาพสูง นักกีฬาบางคนเนี่ยได้โพสต์ภาพคลิปวิดีโอนะครับการท่องเที่ยวในช่วงเวลาพักผ่อนนะครับอย่างเช่นการไปชมวัด การชิมอาหารไทยหรือการไปเดินชายหาด ก็ทำให้กลายเป็นสื่อโฆษณาเชิงท่องเที่ยวที่เผยแพร่ไปทั่วโลกแบบเราไม่ต้องเสียค่าโฆษณาใดๆ และทาง FIVB ก็ได้ชื่นชมนะครับไม่เพียงแต่ประเทศไทยไม่เพียงแต่จัดการแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ยังแสดงบทบาทในด้านของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม การผสมผสานกีฬาบวกกับความยั่งยืน บวกกับวัฒนธรรมการต้อนรับแบบไทยทำให้ FIVB นะครับยกย่องว่าเป็นโมเดลสำหรับเจ้าภาพประเทศอื่นในอนาคต เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย และได้เห็นสื่อต่างๆเนี่ยทั่วโลกนะครับได้ประโคมข่าวได้เขียนข่าวชื่นชมการเป็นเจ้าภาพของไทยด้วย มุมมองแรกนะครับบอกว่าฉันได้ดูคลิปการต้อนรับของแฟนชาวไทยแล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือการฉลองของทั้งประเทศ คนไทยทำให้นักกีฬาทั่วโลกเหมือนกับอยู่ในบ้านของตัวเอง ฉันคิดว่าประเทศอื่นเนี่ยควรเรียนรู้จากประเทศไทยว่าการเป็นเจ้าภาพที่แท้จริงเนี่ยมันต้องใส่ใจเรื่องของผู้มาเยือนด้วย มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยดีกว่าประเทศที่พัฒนาหลายๆประเทศในการเป็นเจ้าภาพซะอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกครั้งที่ฉันได้เห็นภาพสนามในประเทศไทยที่เต็มไปด้วยแฟนๆแสงสีเสียงรู้สึกได้เหมือนพลังบวกที่หาได้ยากมากการเชียร์ของคนไทยไม่ใช่แค่เสียงดังแต่มันมีคุณภาพมีการจัดระเบียบและให้เกียรติทั้งสองทีมแบบนี้แหละที่ทำให้การแข่งขันนั้นเป็นประสบการณ์ที่สวยงามสำหรับทุกคน มุมมองต่อมาครับ สื่อหลายสื่อนั้นพูดถูกต้องแล้วการจัดงานของไทยถือว่ากลายเป็นโมเดลสำหรับประเทศอื่นที่ควรศึกษาในอนาคต ไม่ใช่แค่โครงสร้างของสนามหรือแสงสีเสียงแต่คือทัศนคติของคนไทยที่ยกย่องทั้งกีฬาและนักกีฬา ฉันมั่นใจว่า ฉันว่าความอบอุ่นของคนไทยนี่แหละคือความลับที่ทำให้การเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเป็นแฟนฟุตบอลแต่ต้องยอมรับเลยว่าการดูข่าวการจัดวอลเลย์บอลของประเทศไทยนั้นทำได้ดีมากประเทศที่เจริญในหลายๆประเทศแต่ไม่ได้มีกองเชียร์ที่มีคุณภาพเหมือนกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจที่สุดนั่นคือกองเชียร์ชาวไทยพวกเขาเชียร์แบบแฟร์ๆทั้งสองทีมไม่มีการเหยียดหรือกดดันคู่แข่งเลยทุกคนนั้นได้รับเกียรติเท่าเทียมกันมันแสดงถึงวัฒนธรรมการแข่งขันกีฬาและการเป็นเจ้าบ้านที่ยิ่งใหญ่จริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับ หลายประเทศจัดการแข่งขันใหญ่ๆแต่โฟกัสไปที่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวเรื่องของสนามกีฬาเรื่องของมาตรฐานแต่ประเทศไทยได้แสดงออกถึงการลงทุนในเรื่องของหัวใจผู้คนสำคัญไม่แพ้กันเลยการที่แฟนๆนั้นมีคุณภาพและให้เกียรติมันทำให้การแข่งขันนั้นกลายเป็นภาพจำที่น่าจดจำไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ การเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยดีกว่าในตุรกีซะอีก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การเป็นเจ้าภาพของไทยไม่ใช่แค่การจัดงาน แต่เป็นการสร้างแบรนด์ประเทศด้วย นักกีฬาได้โพสต์ภาพและวิดีโอบนโซเชียลมีเดียและกลายเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้ไทยแบบฟรีๆ อันไหนดีเขาก็ว่าดีและบอกต่อ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศไทย ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของกีฬาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งที่น่าชื่นชมคือประเทศไทยไม่ได้แค่การจัดงานเพื่อโชว์ แต่ยังคงคิดถึงความยั่งยืนด้วย อย่างที่นั่นยังมีกิจกรรมรักโลก รู้ได้เลยว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่มีความรับผิดชอบต่อโลก นี่แหละคือประเทศอื่นต้องเรียนรู้ มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยกลายเป็นโมเดลหลักให้กับหลาย ๆ ประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพในอนาคต มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การที่สื่อต่างประเทศพร้อมใจชื่นชมประเทศไทย ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ อีกต่อไป มันคือการยอมรับในระดับสากล ว่าคนไทยนั้นทำให้กีฬาเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโลกได้จริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเห็นนักกีฬาจากบราซิล ญี่ปุ่น และอิตาลีได้โพสต์ถึงความสนุกในประเทศไทย มันยืนยันเลยว่าประเทศไทยไม่ได้สร้างแค่สนาม แต่พวกเขาสร้างความทรงจำให้กับนักกีฬาทุกคน ประเทศอื่นถ้าอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ควรเอาแบบอย่างแบบนี้ไปใช้ มุมมองต่อมานะครับ ของดีประเทศไทยนักกีฬาหลายคนก็ได้บอกต่อแล้ว โดยเฉพาะยาดมที่สามารถเพิ่มพลังให้กับนักกีฬาได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แฟนไทยนั่นคือหัวใจหลักของการแข่งขันจริง ๆ การเชียร์พร้อมเพรียงแต่ไม่ก้าวร้าวทำให้บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยพลังบวก ผมอยากจะให้แฟนวอลเลย์บอลในบ้านของเราเนี่ยเรียนรู้จากสิ่งนี้ของประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ หลายคนพูดว่าไทยนั้นจัดเหมือนเทศกาลมากกว่าการแข่งขันกีฬา ซึ่งฉันก็เห็นด้วย เพราะมันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และสีสันจากวัฒนธรรม มันทำให้กีฬาไม่ใช่แค่เป็นเกมการแข่งขัน แต่มันเหมือนกับเกมการฉลองวัฒนธรรม ที่มีการแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ การจัดงานในไทยคือบทเรียนที่ดีกว่าประเทศเจ้าภาพอื่น ๆ ที่ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยที่สุด หรือยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ต้องมีหัวใจหลักนั่นคือกองเชียร์ที่มีคุณภาพ คอมเมนต์ถัดมาครับ ผมอยากเห็นประเทศเราสามารถทำได้เหมือนกับประเทศไทยในเรื่องของกองเชียร์ มุมมองต่อมาครับ ข่าวบอกว่าการจัดงานครั้งนี้ของไทย สามารถสร้างรายได้ในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะด้านของการท่องเที่ยว ให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาล และฉันก็ไม่แปลกใจเลย เพราะเขาต้อนรับผู้ไปเยือนได้อย่างจริงใจ เชื่อว่าหลายคนอยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง นี่คือการลงทุนที่ฉลาดที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยได้แสดงให้เห็นว่ากีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้สนใจประเทศไทย ฉันคิดว่าไทยเนี่ยเป็นแบบอย่างสำคัญในประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศอื่นๆ มุมมองต่อมาครับ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วในการเป็นเจ้าภาพ บอกได้เลยว่าประเทศไทยกินขาด พวกเขาได้รับคำชมจากหลายๆประเทศ และมันชัดเจนเลยว่าประเทศที่กำลังพัฒนาสามารถทำอะไรได้ดีกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า ถ้าถามว่าประเทศไหนควรจัดกีฬาใหญ่ๆในอนาคต ฉันจะเลือกให้ประเทศไทยทันที เพราะการต้อนรับและการจัดการของประเทศไทย พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาคือเจ้าภาพที่ดีที่สุด ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินนะครับทางช่องตัวเทพกีฬาได้นำมาฝากในคลิปนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจสำหรับคนไทยเรานะครับในการเป็นเจ้าภาพครั้งแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 และได้ใจแฟนๆทั่วโลกเลยนะครับนี่คือเรื่องราวที่สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้ EP ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ EP นี้ตัวเทพกีฬาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ